ลง ทุกท่านเห็นหมากกระดานเกมนี้หรือไม่ ข้าเห็นกลยุทธ์เช่นนี้มาจนชินแล้ว เอ๊นี่ไง หมากได้ทำหน้าที่ป้องกันขุนไม่ให้โดนภัยอันตรายใดๆ ที่ผ่านมาก็มีหมากทำดีบ้างทำแย่บ้าง จนเมื่อหมากที่มาจากการยึดอำนาจ นามว่าพลเอกประหยัด เริ่มปกครองมาอย่างยาวนาน จนประชาชนเริ่มไม่พอใจ จึงได้มีการเลือกตั้งหมากใหม่ เซลแมนเศรษฐีประกาศกร้าวว่า ไม่เอาประหยัด จึงได้รับคะแนนเสียงจำนวนมาก แต่แล้วเขาก็ทำการตบัดสัตว์ไปกราบกรานพลเอกประหยัด ให้มาร่วมมือจนได้เป็นหมากใหม่ไปเสียอย่างนั้น คุณผู้ชม อ้าว มาแล้วครับ มาแล้ว พิซซ่าร้อนๆ โดยฝีมือเชฟตุลาการ พวกเขาผิดอะไรหรือ จงหยุดได้เสียทีเถิดตุลาการ จงพิพากษาด้วยความเป็นธรรมเถิด เพราะหากท่านยังคงดันทุรังเช่นนี้ต่อไป ความศักดิ์สิทธิ์ที่พึงมีจะเลือนหายมลายสูญสิ้นไป จับคนเห็นต่างไปขังคุก ตุลาการเล่นสนุกอยู่ใช่ไหม หรือถูกครอบงำด้วยคำสั่งใคร เหตุใดบอดบ้าสาริยำ ยกขบวนพิซซ่ามาร้องเรียน ว่าบ้านเมืองผิดเพี้ยนทุกส่วนสัม ประกันตัวคือหลักมนุษยธรรม กลับเป็นชนชั้นนำค้ำกันเอง ขอร้องเถิดศาลที่ไม่เคารพ โปรดทบทวนความตามตรงเพง ถ้ากฎหมายกฎกันไม่ยำเกรง รัฐก็เป็นนักเลงข่มเหงเรา และต่อไปคือศาลเจ้าแม่ซัมติง งานบอลปีนี้ขอพูดถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษา ไม่ได้ระบุนะว่าที่ไหน ใครอยากจะรับก็รับไป อย่าร้อนตัว เพียงแค่พูดถึงการทำลายอัตลักษณ์ของตนเอง แห่งหนึ่ง ขับไล่ที่มรดกวัฒนธรรม เพียงเพื่อสร้างตึก โดยไม่คำนึงถึงชุมชน ส่วนอีกแห่งหนึ่งก็ใช่ย่อย ปรับปรุงตึกที่เป็นสัญลักษณ์ จนทำให้สิ่งของโบราณพังเสียหาย โอ้ ดูสิดู ทำลายรากเหง้าตัวตนให้เลือนหายอย่างตั้งใจ โอ้ อนิจจา นี่นะหรือ คือการอนุรักษ์ นาฬิกาโดมหักมลายหาย สัญลักษณ์ค้ำจุนสิ้นทลาย แล้วจะหมายพิทักษ์ธรรมได้อย่างไร มีที่ดินกลางกรุงแพงระยับ สร้างห้างสรรพสินค้าหลากหลายสิ่ง ขับชุมชนทุบศาลมีมือระวิง หมดทุกสิ่งเพื่อกำไรใครบางคน กาลครั้งหนึ่ง เมื่อไม่นานเกินกว่าข้าพเจ้าจะจำความได้ ณ ดาวแห่งหนึ่งภายใต้ดวงอาทิตย์ มีสัตว์ยักษ์ที่คอยพิทักษ์กฎเกณฑ์ ควบคุมทุกสรรพสิ่งภายใต้ดวงอาทิตย์ จากนั้นมันก็กลืนกินและบดขยี้ทุกสรรพสิ่ง แต่มันไม่เคยอิ่มเอมในทุกสิ่งที่กินเข้าไป มันกลืนกินเพื่อรักษากฎธรรมชาติ ที่อยู่เหนือรัฐบัญญัติ เหนือรัฐธรรมนูญของทุกรัฐ มันเป็นผู้แข็งแกร่งกว่าย่อมมีชัยเหนือกว่าผู้อ่อนแอ และปลาใหญ่ก็ต้องกินปลาเล็กเป็นอยู่เป็นธรรมดา จะกล่าวถึงหนอนใหญ่ใส่หูลูด โหยแล้วดูดพร้อมสู่ธรณี สวาปามหมดเสียทุกชีวี สิ้นความดีทันทีน่าเสียดาย The city's burning on fires, but those who reside cower. People are now at their day door, tired, sick of the war, to the core. Oh, tell us who pays all the costs, who gains nothing at all but lost, who suffers from horrible wars most, as if they hunt by winter's goat. ภาพประเทศไทยในฝันช่างยิ่งใหญ่ แต่มันก็เป็นเพียงฝันลมๆแล้งๆ เพราะผู้มีอำนาจทั้งหลายล้วนมุ่งประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม จึงทำให้ภาพฝันเป็นเพียงมายาที่ปกปิดความว่าเราสิ้นท่ามามากแค่ไหน นี่นะหรือประเทศไทยในภาพฝัน ประชา ยันเหยอล้อหัวร่องหงาย ดูเหมือนดี ที่แท้เหมือนใกล้ตาย ฝันสลายเมื่อไหร่ได้การเปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณทีมงานทุกภาคส่วน ขอบคุณชุดแต่งกายและเครื่องแต่งหน้าจากกลุ่มอิสระงิ้วล้อการเมืองแห่งคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และว่าภาคนี้จะไม่สมบูรณ์ถ้าหากขาดชุมนุมวรรณศิลป์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอบคุณครับอ้วง
ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มล้อการเมืองธรรมศาสตร์ด้วยนะฮะ มีหลายประเด็นด้วยกันนะครับ มีหุ่นล้อการเมืองประมาณ 3 หุ่น นะฮะ หุ่นไฮไลท์ก็น่าจะเป็นหุ่น รูปหมากรุกนะฮะ หน้าหนึ่งเนี่ยหน้าคล้ายอดีตนายกรัฐมนตรี และอีกหน้าหนึ่งก็เป็นหน้า อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นหน้านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูภาพกันก่อนทุกท่านนะ นี่ครับมีว่าวด้วยฮะ ท่านผู้ชมสอบถามมากันพอสมควร บรรยากาศสดๆณขณะนี้ครับ จุฬาเดินไปแล้วนะ จุฬาเป็นขบวนสะท้อนสังคมส่วนธรรมศาสตร์นะครับ เป็นขบวนล้อการเมือง